สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ก็สวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์จบจบแล้วสวดคาถามหาจักรพรรดิจบแล้วก็ จะทำการจุดธูปนะคะธูปนี้ ธูปนี้ได้มาจาก ได้มาจากไปเข้าพิธีหล่อเททองที่ ที่วัด ครูบาไก่มานะคะเป็นเป็นธูปที่ จะว่าได้เป็นคนที่มองข้ามมองไม่เห็นนะคะ มัน มันจะมีธูป กำใหญ่ที่เขาเอาไปไหว้ ตรงบายศรีนะคะตรงบายศรีที่ทำพิธี แต่ว่ามันจะมีธูปเล็กๆอันนี้มาหนึ่งอันซึ่ง ไม่มีคนมองเห็นหรือจะเห็นแล้วไม่สนใจก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่า เราไปเห็นแต่เราก็เลยว่าโอ้เราได้ของดีแล้วเดี๋ยวเลยจะเอาธูปนี้มาจุดกันในคืนนี้นะคะเพราะว่าจะว่าไปแล้วธูปนี้นะก็เหมือนว่าได้ผ่านพิธีการบวงสรวง พิธีเททองหล่อพระสมเด็จองค์ปฐมนะคะเพราะว่าอยู่ในพิธีขอให้ธูปนี้จงมีความศักดิ์สิทธิ์ นำมาซึ่งโชคลาภงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจุดกันนะคะเพราะ เดี๋ยวจะจุดกันนะคะ อ่านี่ก็เพิ่งจะ อ่าให้ดูว่า เพิ่งจะสวด สวดมนต์จบนะคะ พอดี อ่าได้ไหว้พระ วันพฤหัสนะคะวันพฤหัสก็ถือว่าวันดี ก็เลยไปตลาดก็เลยซื้อดอกไม้มาไหว้ ไหว้พระแล้วก็ถือโอกาสสวดมนต์สวดมนต์และสวดคาถามหาจักรพรรดินะคะ ก็เลยว่าวันนี้จะทำการจุดธูปซะหน่อยเนี่ยค่ะธูปธูปอันนี้นะคะ อันนี้อ่า นี่จะเป็นวัตถุมงคลของครูบาไก่ที่ได้มาจากวันที่ไปเททองหล่อพระนะคะ ให้ดูของดีอันนี้เป็นพระศิวลีแล้วก็ อันนี้จะเป็นเหรียญปู่อนันตนาคราชแล้วก็ เหรียญตาไข่ อ่าเหรียญตาไข่นะคะเราจะขอพร กัน ก็อันนี้ก็จะมีเหรียญตาไข่ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการจุดธูปนะคะเดี๋ยวเรา มาดูกันนะคะว่าเลขนี้จะเป็นเลขอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมาละไข่เจดีจะมหาเทโล ลาภะลาภาภวันตุเม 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 ขอให้เลขนี้จงเป็นเลขมงคลเลข ซึ่งนำมาซึ่งความมีโชคมีลาภให้มีถูก ตรงกับเลขรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งรัฐบาลสามตัวตรงสองตัวตรง ขอตาไข่จ๋าขอบารมีตาไข่ขอให้เลขนี้จงเป็นเลขมงคลตรงกับเลขรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ด้วยเถิด และลูกได้สั่งซุปเปอร์ฮีโร่จำนวนห้าตัวให้ตาไข่เรียบร้อยแล้วรอจะเอาไปถวายขอให้สถานการณ์โควิดผ่านไปเรียบร้อยแล้วลูกจะเอาไปถวายให้ตาไข่นะเจ้าคะ ซุปเปอร์ฮีโร่ สูงหนึ่งเมตรยี่สิบจำนวนห้าตัวนะเจ้าคะตาไข่ แล้วก็ไก่ชนสูงสามเมตร สามเมตรครึ่งนะคะเจ้าไข่ถ้าลูกได้ ถูกหลักล้านลูกจะถวายไก่ชนหนึ่งคู่สูงสามเมตรครึ่งด้วยนะเจ้าคะ ขอให้เลขนี้จงเป็นเลขมงคล มีโชคมีลาภ ให้ลูกมีโชคมีลาภและผู้ที่ได้มาพบเห็นในคลิปนี้ก็ขอให้ได้รับโชครับลาภด้วยกันด้วยเถิดเจ้าค่ะ ทำไมไม่เห็นมีตัวเลขเลยคะ ขอให้มาสักสองตัวก็ยังดีนะเจ้าคะ แปลกมากปกติเราจะเห็นเลข เดี๋ยวนะนี่อันนี้จุดมาครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่เห็นเลขเลยค่ะ หมุนดูรอบๆ อันนี้ด้านหน้านะ ยังไม่เห็นสักตัวเลยอ่ะ ให้ให้ลูกด้วยเถิดให้ลูกมีโชคมีลาภด้วยเถิดเจ้าค่ะ ใครเห็นเป็นเลขอะไร แปลกมาก ปกติจะมีธูปจะมีเลข อันนี้มองไม่เห็นเลขเลย ถ้าลูกมีบุญวาสนา ถ้าลูกมี ถ้า บุญวาสนา ถ้าลูกมี ผลบุญที่ลูกมีพึงมีพึงปฏิบัติจากการทำบุญ ทั้งหมดทั้งมวลขอให้ลูกจงได้เห็นเลขนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ไม่ให้จริงๆ ไม่มีตัวเลขอะแปลกมาก ปกติธูปจะมีตัวเลขแต่ว่ามองดูเหมือนเป็นภาษาจีนนะ ขอให้เลขขึ้นให้ลูกเห็นสัก สองตัวเถิดนะเจ้าคะ ขอให้โผล่ให้ลูกเห็น ไม่มีจริงๆด้วย มีไหม อืม เป็นธูปที่แปลกมาก ไม่มีตัวเลขสักตัวเลย ไม่มีเลขสักตัวเลย แปลกมากเลยตั้งแต่จุดธูปมาไม่เคยมีว่าจะไม่มีตัวเลขนะคะ ธูปนี้แปลกมากเลยค่ะ เขาไม่ให้ เจ้าวัดเจ้าวาที่เอามาจากวัดครูบาไก่ ท่านไม่ให้นะแต่ว่าธูปนี้แตกเลยนะคะ ที่จุดนี้แตกเลยแตกเป็นสองเสียง ลูกจะมีโชคมีลาภไหมเนาะจุดธูปแตก จุดธูปแตกเลยแต่ว่าท่านไม่ให้เลขอ่ะ อืม ท่านไม่ให้เลขจุดธูปแตก แตกเลย ข้างในมีเลขอะไรไหนดูสิ สรุปคือไม่มีเลขนะคะแตกหมดแล้ว ไม่ได้นะคะ ก็ก็จะ แต่ว่าทอง วันนั้นน่ะร้อยแปดสิบแปดกิโลเนาะ ทองร้อยแปดสิบแปด อ้าวไม่ใช่ร้อยแปดสิบแปดกิโลร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะวันนั้นน่ะที่หล่อ องค์สมเด็จองค์ปฐมนะ ลูกขอเอาตามนี้เลยนะเจ้าค่ะ หนึ่งแปดแปดนะคะ ตามทองที่คนมาทำบุญหล่อองค์พระสมเด็จ องค์ปฐมนะคะร้อยแปดสิบแปดบาท เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ได้เลขนะคะอุตส่าห์ลุ้นกัน ขอบารมีหลวงปู่ดู หลวงปู่ดูนะคะหลวงปู่ดูบารมีปู่ปู่อนันตนาคราชและตาไข่ขอให้ลูกมีโชคมีลาภงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้และคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคลาภด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ